เป็นคนรักรถก็มักจะต้องมีรถเยอะ และอะไรที่เป็นไอเดียที่แบบว่าเฮ้ยเรามาสร้างลิฟต์3ชั้นที่บ้านเลยดีกว่า
มาจากมึงอะ
มาครับผมของผมแค่2ชั้นพี่แม็กของผมแค่2 ชั้น
ไอ้เหี้ยวันแรกพี่ก็โทรถามมันนี่แหละว่าเฮ้ยลิฟต์มึงซื้อที่ไหนวะเราเก็บอะเราเก็บแต่รถที่แบบว่า เป็นความทรงจำของเราพี่ไม่ได้เก็บรถอะไรแพงมากมายเยอะแยะ
ครับ
เหมือนคนที่เขาสะสมจริงๆนะถ้าดูคันบนๆมันไม่ได้มีราคามีมูลค่าทางใจมากกว่า
มีมัน แต่มันก็เป็นคลาสสิกทุกคันที่พี่เก็บมันก็ขึ้นราคามันก็ขึ้นตลอดบางคันเนี่ย พี่ไม่ได้แตะเขาประมาณ
คือทุกคันเลยดีกว่า
นานสุดอะ
ทุกคันเลยอะ
ทุกคันคือไม่ได้แตะเลยเหรอพี่
นอกจากว่าแบบว่าเพื่อนนัดกันเอารถไปขับเล่นกันนะ
อ๋อเป็นคันไหนเก่าแก่ที่สุดอายุมากที่สุดรถของพี่อะที่พี่เก็บอยู่คันไหนอายุมาก
นั่นมันคงเป็นรถพ่ออะรถพ่อเป็น Thunderbird นั่นจะแบบ
มันยังวิ่งได้ไหมพี่
หนึ่งมันวิ่งได้แต่ว่าเบรกทีก็แบบว่าไอ้ห่าเบรกตุดปัด
ตูดปาดตูดปาด
อะไรเงี้ยเข้าใจฮะ
เข้าใจครับมีความเสี่ยงนิดนึง
แล้วก็แบบว่ามีรถของ
<laughs>
อนุยอย่างเงี้ย
ครับอาหนุ่ยอำพล
เป็นคันแรกที่เขาซื้อป้ายแดง
ครับ
แล้วพอถึงทุกวันนี้เขาก็ยกมาให้พี่เอามาจอดเก็บไว้
อันนั้นรถอะไรพี่
รถเบนซ์124แวน อันนั้นก็โคตรแรงโคตรแรงในสมัยก่อนเป็นเครื่อง 3,200 ซีซี
124 ครับ
twin turbo
พี่หนุ่ยอำพลเนี่ยหลายคน ก็จะเรียกพี่หนุ่ยทำไมพี่เป๊กเรียกอาหนุ่ย
คือพี่กับแพทลูกของพ่อเต๋อเรวัตพุทธินันท์น่ะ
ครับ
แล้ววันหนึ่งเราก็เจออหนุ่ยนี่แหละกับแพท แล้วแพทเรียกอา
อ๋อเราก็เลยเรียกตาม
เราก็เลยเรียกอา ตามจนถึงทุกวันนี้ก็เลย เป็น
เป็นอาหลานกันอย่างนี้นะครับ
อาหลานกัน